ค่ะสวัสดีค่ะพี่เชนค่ะ
ครับผม
ค่ะล่าสุดเลยค่ะว่ามีเราลงใน IG ว่ามีคนแบบว่าปลอมแปลง account เราเอาเราไปสวมเกิดอะไรขึ้นคะยังไงเอ่ย
อืม คือมีคนแท็กเข้ามาครับว่ามี IG ไปขอ add IG เขาอะนะครับแล้วพอเขากดเข้าไปดูรูปเนี่ยเป็นรูปผมทั้งหมด เขาก็เลยทักมาหาผมส่วนตัวว่าแบบมีคนแอบอ้างนะอะไรเงี้ย ผมก็เลยกดเข้าไปดูอันนั้นคือคนแรก
ค่ะ
แต่คนที่สองเนี่ยเหมือนมีคนทักเข้ามาหาผมอีกเหมือนกันว่าให้ระวังไว้พวกเนี้ยมันแบบชอบไปหลอกแบบผมไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ซื้อคริปโตหรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนเราเอาเราเนี่ยไปปั่น IG หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เขาก็อยากมาเตือนเราว่าให้เรา report ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราก็ได้เข้าไปดูใน IG account นั้นด้วย
คือพวกนี้ไวมากคือคนแรกเนี่ยพอผมเข้าไปแล้วผมทัก direct message ไปหาเขาอะว่าแบบทำไม ถึงใช้รูปผมอะ มันก็ลบ มันเหมือนมันก็บล็อกเราไปเลย
พอรู้ว่าเหมือนแบบตัวจริงทักเข้ามานี่คือบล็อกทันที
บล็อกเลยใช่ครับ
ค่ะ แล้วตอนที่เราเข้าไปดูของ IG แรกอะค่ะภายใน IG มีอะไรยังไงบ้างคะความเคลื่อนไหวต่างๆ
ก็มีแต่รูปผมทั้งสอง IG เหมือนกันครับ แต่ IG แรกเนี่ย follow มีคน follow เขาเนี่ย1,600แต่ IG ที่สองเนี่ยมีคน follow เขาถึง22,000แล้วก็ทั้งสอง IG จะเหมือนกันคือมีแต่รูปผมกับเพื่อนอย่างรูปผมลงคู่แพรจะไม่มีเลย
อืม ซึ่งก็เป็นรูปจากใน IG ของเรา
ถูกต้อง แล้วก็เขียนแคปชั่นอะไรประมาณเนี้ยครับมั่วๆไปเรื่อยๆ
คือแคปชั่นก็เปลี่ยนต่างจากที่ IG จริงของเราใช่ไหมคะ
แคปชั่นจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ
ได้แบบว่าอ่านมาทำนองประมาณไหนยังไงคะที่ทำให้เข้าใจผิดไหมคะแคปชั่นที่เขาเขียน
ไม่ได้ทำให้เข้าใจผิดแต่เหมือนแคปชั่นแบบ ให้คนที่เข้าไป follow รู้สึกว่านั่นคือผมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แบบสมมุติแบบไปนั่งตกปลาก็I like fishing หรืออะไรประมาณเนี้ยคือไม่ได้มีอะไร มากมาย มีคนแนะนำเข้ามาบอกว่าพวกเนี้ยเขาจะแบบปั่น IG เสร็จแล้วก็เอา follow IG ไปขาย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงยังไงเพราะเราไม่เคยทำไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ เขาพอเราเข้าไปดูได้ดูไหมคะว่าแบบความเคลื่อนไหว แรกๆเลยเขาเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อไม่ได้ตามขนาดนั้นเพราะเขาลบเราไปก่อน
โอ้ <laughs> พอเราถักเขาไป
เราก็เลยดูไม่ทันใช่
ค่ะค่ะอย่างนี้หลังจากนี้จะดำเนินการยังไงบ้างคะคือมันไม่ใช่แค่หนึ่งแต่มันมีสองตามมาแล้ว
คงไม่ได้ดำเนินอะไรเพราะว่ามันยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้กับเราแล้วก็ยังไม่มีคนที่โดนไปสร้างความเสียหายมาแจ้ง คือคนพวกนี้ผมเข้าใจว่านะน่าจะเป็นคนต่างชาติ
ค่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าต่อให้เราไปดำเนินการอะไรเนี่ยมันก็น่าจะยังไม่มีผลอะไร ที่จะสามารถทำอะไรได้ครับ
ค่ะคืออาจจะมีแผนในการลงบันทึกประจำวันไว้ไหมคะว่าแบบอันนี้ไม่ใช่ account เราหรือยังไงหรือแจ้งผ่าน IG อย่างเดียวค่ะ
แจ้งผ่าน IG ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรแต่เราแค่กันไว้ก่อนแล้วผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้มีแค่2อันนี้เพราะเนี่ยพอมันมีอันแรกอ่ะ มันก็มีคนทักมาเตือนผม อีกอันหนึ่งเลยแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีอีก
ค่ะ
เพราะอันนี้เราไม่ได้เห็นเองนะครับคือมีคนอื่นเห็นแล้วเขาช่วยมาเตือนเราให้
หลังจากที่พี่เชนลง IG แจ้งไปอะไรอย่างเงี้ยเราหวังว่าแบบจะทำให้แบบว่ามีแฟนๆหรือคนที่ติดตามเราพอจะทราบว่าแบบ account ไหน account จริงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วผมก็มีอยู่ account เดียวเนอะก็เราก็พยายามจะบอกมากกว่าอันนี้ยังรู้สึกอุ่นใจนิดนึงคือเป็นคนต่างชาติแล้วเขาใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าแบบเมื่อไหร่เคยเห็นเหมือนกันครับว่าแบบใช้ชื่อเป็นชื่อผมเลยอะไรเงี้ยแต่อันนั้นอยู่ใน Facebook
อืม Facebook ก็มีเหมือนกัน
มี เราก็จะพยายามเตือนอะไรเงี้ยแต่ไหนที่เป็นของแฟนคลับเขาก็จะขึ้นเลยว่า
แล้ว
FC
ถ้าอย่างเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคเราเห็นความเคลื่อนไหว
เราโอเคเลยเราโอเคหมดเลยใช่
ค่ะอย่าง Facebook ที่พี่เชนบอกว่าแบบถ้าไม่ใช่แฟนคลับนี่มีประเภทไหนยังไงบ้างอะคะ
ก็มีเป็นแบบรูปเราเลยครับผมก็ทักไปเตือน
แต่เขาก็ปิดไปป่ะคะ
ใช่ถูกต้องเขาก็ปิดไป
อืม ค่ะ
คือมันยังไม่มีกรณีที่ว่าเอาไปหลอกหรือมีแล้วเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเผอิญว่ามันยังไม่มีผลอะไรกลับมา
ค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปอีกทีนึงว่าอาจจะยังไงไหมคะ
ใช่ เราก็เลยลง IG แจ้งไว้ก่อนว่าสองอันนี้ไม่ใช่เรานะอะไรเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ